เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ใน Roblox นะครับกับมินิเกมที่อ่าที่เห็นเป็นแบบนี้ก็หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผม <laughs> ก็มันก็คล้ายๆเกมกับไอเกมหัวร้อนเกมหนึ่งนะครับที่อ่ามันฮิตกันเมื่อนานมาแล้วนะครับที่ว่า เนี่ยมันจะเป็นคนแบบอยู่ในไหนะครับแล้วก็ถือขวานนะเออมันแบบผมก็เคยเล่นนะเกมนั้นมันจะแบบจะบอกว่ามันยากมากนะ <laughs> ตอนนี้บังเอิญไปเห็นอยู่ใน Roblox นะครับมันก็น่าจะนานแล้วล่ะแต่ว่าก็อยากจะมาลองดูนะครับว่ามันจะหัวร้อนสักแค่ไหนกันเชียวโอเคเรามาเริ่มกันเลยเอ่อเพื่อนอ่านี่นี่ก็จะเป็นเกมนี้ครับประมาณนี้ครับอ่า แบบไปผ่านด่านไปเรื่อยนะครับโดยใช้ขวานของเรานะครับเกี่ยวเกี่ยวเนี่ยเออเราที่เราต้องทำก็คือเนี่ยสะบัดเมาส์ <laughs> สะบัดเมาส์ไปเรื่อยๆอืมใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอ้ยแค่นี้ <laughs> แค่นี้ยังไปไม่ได้เลยไปไม่ถึงไหนเลยจะ เออเอ๊บเอ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง <laughs> ปุ๊บอ่าไป go นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเดอโอ้ตรงนี้ตรงนี้นี่ครับผมจำเทคนิคได้นะครับจากเกมนั้น มันจะต้อง โดดดีดตัวขึ้นไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นไปนะครับ ปั๊บ ชวับเดี๋ยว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 เออเออจะ อัพ อัพอัพนี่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 ขึ้นมาได้แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเด้อเย็นเด้อ ดีดตัวงี้ปั๊บอ่า ไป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 อุ้ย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  เกาะเกาะไว้เกาะไว้ขึ้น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  ชึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง ดีด ดีดแล้วก็เกี่ยว ดีดเน่เป็นไงถึงไงแล้ว อืมเดี๋ยวเราต้องสมาธินะครับเกมนี้ ปุ๊บ เอ้ยจุ๊บอ่ะปั๊บ ไปด้วยไปด้วยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นมานี่ก่อนอ่าโอเคตรงนี้ได้เราก็จะดีดตัวขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ปุ๊บอ่า โอเคเราขึ้นตรงนี้ได้แล้ว เราก็จะดีดตัวขึ้นไปอีกเฮ้ยเอ้ย <laughs> ตกใจตกใจ ดีดตัวดีดตัวอีกดีดตัวปั๊บอ้าวโอ้ตัดตัดตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ดึบกระดึบกระดึบ อ่าเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เราต้องขึ้น อ่าอ่าเราต้องขึ้นไปข้างบน โดดเกี่ยวเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้โอ้ยดันกำแพง เด็ดฟับฟับเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นโอ้ยโอ้ยมันยากกันเนี่ยมันยากกันเนี่ยทุกคนมันมันยากกันเนี่ยมันยากกันเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โดดดิด โอ้ยโอ้ โอ้ย ชึบชึบชึบอ๋อ อ๊บอ๊บอ๊บ อ่าเดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมมันต้องเด้งไปเด้งมาด้วย ดิดเกาะไว้ ดิดเกาะ เกาะ เอาเข้าหาตัวดิเข้าหาตัวเออ ปั๊บ ปั๊บเกาะนี่ โอเคขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ยเราก็จะดีดตัวขึ้นข้างบนนี้ เอ่อ ขึ้นขึ้นขึ้นสิขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นโอเค โอ้เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมเหมือนว่าจะต้องไปทางซ้ายแล้วก็จะดีดตัวเกาะ เกาะ ขึ้นมาตรงนี้อ่าโอ้ยเดี๋ยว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  ใจใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ ใจเย็นไว้ โอ้ยอืม เอ้ยเอ้ยเกาะเกาะอ้าวดีตัวแบบนี้ชุบปั๊บปั๊บ อ่าดีตัวอีกเกาะ เกาะไปเกาะเกาะเกาะไม่ใช่ดันเกาะเกาะเออ เออเออ ต้องมีสตินะครับต้องมีสติ โอ้ย ตุ๊บ อุ้ยนี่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 มาไงไม่รู้ <laughs> มาไงไม่รู้มั่วเออเออ ยังไงต่ออ่ะเฮ้ยมันแคบตรงนี้มันจะไปยังไงวะเนี่ยเราต้อง อย่างนี้เหรอว้า เริ่มใหม่ โอ้ย โอ้ยเริ่มใหม่ เออมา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 ใหม่ก็ใหม่มาโหแล้วมันเริ่มใหม่ไกลนะเนี่ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะล่วงแล้วเพื่อนจะล่วงเอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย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 ไปไปไป ไปไปไป อ้าวอ้าวอ้าว ชึบขึ้นมางี้ อ่าแล้วก็ดิด มาปุ๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอ่าโอเคโอเคโอเคมาตรงนี้ได้ละดิดโอ้โหตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับยาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย ฟับโอ้ยดิดขึ้นไป ขึ้นไป ปึ๊บปั๊บปั๊บ อุ้ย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 เดี๋ยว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 อืมเกี่ยวเกี่ยวไว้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  ปั๊บปั๊บ โอเคกลับมาที่เดิมได้แล้ว กลับมาที่เดิมได้แล้วโอ้ฮัลโหลเฮ้ยเพื่อนไปยังไงวะนะ เราต้องทำไงอะ ต้องต้องดันเหรอ อุ้ยเออ <laughs> อย่างฟุกอะ <laughs> โดดอ่าไม่รู้ว่ามาทางนี้เปล่าแต่ว่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ จึ๊บจึ๊บ เราจะดีดขึ้นไปบนอีกปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า ปั๊บขึ้นมา ต้องลงเหรอ เฮ้ย อ่ะเอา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  เอา มั่ว มั่วนะครับมั่วมั่วขึ้นมาได้เฉยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เย็นไว้ ใจเย็นไว้เย็นไว้ เย็นไว้เย็นไว้อ้าวโดดเออ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยดีตัวชึบปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมมาอยู่ไหนผมมาอยู่ไหนขวานเหมือนจะเกี่ยวไปได้แล้วนะอ้าอ้าว ปึ๊บปึ๊บ อืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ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 ๊บ เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้ย โอ้ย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 ขยับขยับขยับ ขอ พักตรงนี้ก่อน เออ เออ โอ้มันมีมันมันมีแบบมันมีเส้นชัยไหมอะเกมเนี้ยผมก็ไม่เคยเล่นนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวดีด ดีดดีดขึ้นมาอีก ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาอีกขึ้นมาติดติด ติดติดเวียง เวียง เดี๋ยว เวียง เวียงเออเออ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วไปอีกไปอีกไปต่อไปต่อชึบ อ่ะเออ ใจเย็นใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้เห็นไว้เออเออแล้วก็ดีดตัวขึ้นอีก ดีดตัวเกี่ยว อ่าโอเคเราเกี่ยวนี้ได้แล้วอุ้ย ไป ไป เออ โอเคตรงนี้ โดดปุ๊บ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคโอเค พักพักพักโอ๊ยอย่าอย่าสิอย่าอย่าดิอืม ขึ้นมาขึ้นมาจึ๊บ โอเคเอาตัวเองมาวางไว้ตรงนี้นะขวานอยู่ตรงนี้โอเค แล้วก็แล้วก็ดันดันดันเกาะเกาะแล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ เวียงเวียงตัวเองมานี่เอาเอาจะเวียงกลับทำไมแล้วเออไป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  เออ เออ เออโอ้ <laughs> ไม่ขึ้นไม่ไป เออนี่นี่เกี่ยวได้แล้วเฮ้ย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  อย่าอย่าขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นได้แล้วเกี่ยวอ่า แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเออโอ้ยทำไมมัน <laughs> มันยากกันเนี่ยมันยากกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะขึ้นงี้ อ่า ดิดตัวอ่า ตรงนี้ไปไหนอะ ลมพัด ปึ๊บอ๋อตรงเกาะเกาะไว้อ่าโอเคโอเคโอเคดิดอ่า เราจะใช้สเต็ปนี้นะครับเอาเจ้า เอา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  <laughs> มั่ว มั่วเข้าอีกแล้วมั่วเข้าอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โดด จุ๊บ โอ้ไม่เกาะแล้วเกาะเกาะเกาะซ้ายเกาะขวาเกาะหน้าเกาะหลังจุ๊บปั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 ๊บ โอ้โหมามั่วครับมามั่วครับจังหวะนี้เปิดสวิตช์เพื่อที่เราจะลอยขึ้นไป ก็มันไม่โอ้เอออ้าว ดันอ่าโอเค เอ้ยดัน โอเค โอเคเฮ้ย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 ใจเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ ปึ๊บอ่า ปึ๊บ อ่า ปึ๊บเกาะไปเกาะ เกาะ เกาะ อ่าโอเค เราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม ขึ้นข้างบน โดดอ่าเออเออโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักไว้ตั้งหลักไว้ โอ้โอ้อันนี้เล่นครั้งแรกนะนี่ <laughs> ไม่มาขึ้นมาได้สูงอย่างวะเนี่ย จึ๊บ เกาะเกาะเอ้ยเพื่อนร่วงเกาะ เกาะ โอ้โอเค โอเคโอเค มันมีเส้นชัยไหมเนี่ยอยากจะรู้ โอ้ย เกาะ เกาะเกาะ เกาะ เกาะโอ้โอ้โอ้อ่าค้างอยู่ก็ยังดีเกาะ เกาะ <laughs> ดีดตัวปึ๊บ ปึ๊บอ่าก็ยังดีครับตรงนี้ดีดตัวไป ปึ๊บโอเคเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลมมันพัดไปไหนอะ ลมมันพัดไปไหนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเออโอ้โห โอ้โหโอ้ยเกือบร่วงเกือบร่วงเกือบร่วง เดี๋ยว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 มันไปไหนยังไม่รู้เลยอ้าวอ้าวอ้าว โอเค <laughs> ไปต่อ ไปต่อ เอ้าตรงนี้มันเป็นลมอ่ะ ไงอะต้อง เออเออเอาเอา เอาเอาทำไงอะชิบหายแล้ว เอ้ยเออโอเค ตรงนี้ต้อง อ่าดัน ดัน ดัน ดันให้มันลงล่างใช่ไหมโอเคเข้าใจละ ตรงนี้ก็มาทางนี้ ต้องไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไปต่อทำไมอะ ไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> ลมมันพัดลมมันพัดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ปึ๊บ ปึ๊บ ดันดันดันตรงนี้อ่าเกาะเกาะ เกาะไปเกาะไป ไกลแล้วไกลแล้วดันดัน ดันกันเออเออโอเค แล้วเราก็ไปกันต่อ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ไปกันต่อ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โดด อ่าโดด <laughs> เดี๋ยวโดดอยู่กับที่ทำไมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอด้วยโอ้เพื่อนร่วงไปแล้ว จึ๊บปุ๊บ โดด โดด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  โดดอ้าวอ้าวอ่ะ นี่ไงเส้นชัย เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เอา จบแล้ว อะแค่นี้เหรอ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นนะแต่ผมว่าน่าจะเล่นกันเกือบทุกคนแล้วล่ะมั้ง <laughs> เออมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยนะเออสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย โฮโฮ